สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมัดอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มัดอยากจะมาแชร์นะคะ วิธีการในการออกรถยนต์นะคะ โดยที่เราไม่สามารถที่จะออกโดยเครดิตของเราได้นะคะ อาจจะเป็นการติดเครดิตบูโรนะคะ หรือว่าอย่างอื่นนะคะ โดยที่เราไม่สามารถที่จะออกโดยชื่อของเราได้นะคะ ตัวนี้มัดอยากจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ตรงที่ได้นะคะ ออกรถนะคะ โดยที่ติดเครดิตบูโรนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมัดมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยค่ะ ก่อนที่มัดจะออกรถเนี่ยค่ะ มัดจะก็ได้ไปศึกษานะคะ วิธีการออกรถโดยที่ เราติดเครดิตบูโรเราจะมีวิธีไหนได้บ้างนะคะ ก็ไปหา search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าอ่านในพันทิปนะคะ เขาบอกว่า ติด ไม่กี่งวดเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะไปออกรถได้ หรือว่า มีตัว เรียกอะไรคะแนนการ ออกนะคะ หรือว่าผ่อนนะคะ ของเราในเครดิตบูโร ถ้า ไม่เกินจำนวนเท่านั้นเท่านี้ก็สามารถที่จะออกได้ แต่ว่าความจริงที่มัดเจอก็คือ ถ้าคุณมีชื่อติด Blacklist เครดิตบูโรหรือว่าอะไรต่างๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินด้านการธนาคารเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะ มีเครดิตในการออกรถเลย อย่าว่าแต่รถเลย ออกบัตรเครดิต หรือว่าออกบัตรเงินสดตัวนี้ ก็ทำไม่ได้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องโฮเงินสดอย่างมัดเนี่ย มัดจะต้องโฮเงินสดตลอดเลย จ่ายเงินสดทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อเสียของสำหรับคนที่ ติดเครดิตบูโรนะคะ ก็ จะต้องใช้เงินสดในการจ่ายตลอดนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะได้สิ่งของใหญ่ๆอย่างเช่นบ้านรถอย่างเงี้ย ถ้าเรามีประวัติทางด้านการเงินมันเสียอย่างมัดเนี่ย ก็จะยากแล้ว ทีนี้จะมาดูว่า อย่างมัดเนี่ยเครดิตเสียแล้วไม่สามารถที่จะ ออกรถเองได้โดยชื่อโดยเครดิตของตัวเองได้ วิธีการทำยังไงสำหรับตัวมัดเนี่ยค่ะจากประสบการณ์ตรงก็คือการให้ชื่อคนในครอบครัวเนี่ยค่ะออกให้ แล้วก็เราเป็นคนผ่อนเองนะคะ วิธีการก็ไม่ยากก็คือไปติดต่อโชว์รูมไปติดต่อ รุ่นนะคะ รถที่เราต้องการได้เลย แล้วจากนั้นก็เพียงแค่ยื่นเอกสารนะคะ ถ้า คนที่เขาจะช่วยเราเนี่ยเครดิตเขาดีนะคะ มันก็ไม่ยากนะคะ ตัว ของมัดเนี่ยจากประสบการณ์ตรงเวลาไปยื่นเอกสารเนี่ยทางเซลล์เขาวิ่งเอาเอกสารไปให้คนที่จะช่วยเหลือเราสำหรับของมัดเนี่ยอย่างครอบครัวไม่ได้อยู่คนละที่กันเงี้ย เซลล์เขา ก็จะวิ่งเอาเอกสารเอาไปให้ทางครอบครัวของมัดเซ็นให้เลยโดยที่ทางครอบครัวของมัดเนี่ยไม่ต้องเข้ามาที่โชว์รูมเอาเอกสารมาให้เลยนะคะแค่นั้นเอง แล้วก็แค่รอรถประมาณไม่ถึงเดือนก็ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาประสบการณ์ตรงๆมาแชร์ให้กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะสวัสดีค่ะ